ความคิดอารมณ์ความรู้สึกเป็นพลังงาน เมื่อมีการทำงานทางความคิดทำให้เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นทุกสิ่งที่ผ่านการสัมผัสทางตา และความคิดล้วนคือพลังงาน และทุกความคิดอารมณ์ และความรู้สึกของเราถือว่าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่สามารถส่งผลกระทบต่อตัวเราเองและผู้อื่นได้ สิ่งที่เราคิดเป็นพลังงานที่มีความสั่นสะเทือน เมื่อเราเกิดความคิดหรืออารมณ์ ความคิดและความรู้สึกเหล่านั้นทำให้เกิดการสั่นสะเทือนคล้ายกับการปล่อยคลื่นพลังงานออกไปกลายเป็นความถี่ เมื่อเราคิดหรือรู้สึกซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง ความสั่นสะเทือนนี้จะสร้างความถี่ขึ้นมา ซึ่งความถี่นี้จะดึงดูด ประสบการณ์หรือสิ่งต่างๆ ที่มีความถี่ตรงกันกลับมาหาเรา เพื่อนๆที่รัก ความคิดอารมณ์และความรู้สึกกับการสร้างคลื่นพลังงานที่ส่งผลสะท้อนในวงกว้างกล่าวคือความคิดทำให้เกิดการสั่นสะเทือนคล้ายกับการโยนหินลงในน้ำ ซึ่งเมื่อหินกระทบผิวน้ำ จะเกิดแรงกระเพื่อมเป็นคลื่นขยายออกไปความคิดที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จะเหมือนการโยนหินลงน้ำอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความถี่ที่สม่ำเสมอ และวงคลื่นที่ขยายตัวออกไปเรื่อยๆ เมื่อตัวคลื่นไปถึงวัตถุอื่นๆ เช่นโขดหินในน้ำจะทำให้เกิดการสะท้อนกลับ ส่งผลให้คลื่นขยายและแรงสะท้อนนี้กระทบต่อกันและกัน สร้างการตอบสนองในวงกว้าง ที่เปรียบเทียบได้กับเอฟเฟกต์โดมิโน ความคิดและความรู้สึก เชิงบวกหรือเชิงลบจะดึงดูดผลลัพธ์ที่สอดคล้องกัน กล่าวคือหากเรามีความคิดเชิงบวก เราจะดึงดูดพลังงานบวกเข้ามาในชีวิต ในทางตรงข้าม หากมีความคิดหรือความรู้สึกเชิงลบจะดึงดูดประสบการณ์ ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามา เพราะฉะนั้นการตระหนักรู้ถึงความคิด เป็นการสังเกตและรับรู้ถึงความคิดที่เกิดขึ้น ในจิตใจของเราอย่างมีสติโดยไม่ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้น มีอิทธิพลหรือควบคุมเรา แต่เราเพียงเฝ้าดูมันอย่างมีระยะห่าง ความตระหนักรู้ถึงความคิดเช่นนี้ ช่วยให้เราไม่หลงอยู่ในความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น แต่สามารถแยกตัวเองออกจากความคิด และเห็นถึงความเป็นธรรมชาติ ของมันได้การตระหนักรู้ถึงความคิดยังหมายถึงการพาตนเองค้นพบตัวตนที่แท้จริง ที่อยู่นอกเหนือความคิดและอารมณ์ เมื่อเราตื่นรู้ เราจะสามารถเข้าใจได้ว่า ความคิดเป็นเพียงกระบวนการหนึ่ง ของจิตใจและไม่ใช่ตัวตน ที่แท้จริงของเรากระบวนการนี้ช่วยให้ เราสามารถปล่อยวาง ความยึดติดต่างๆ และนำเราไปสู่ความสงบภายใน ความรู้แจ้งและการเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์จะด้วยเหตุอะไรก็ตามฉันอยากให้มองเป็นเรื่องของ วัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณที่เธอต้องอาศัยช่วงเวลาที่ยากลำบากและท้าทายนี้เพื่อเรียนรู้กับประสบการณ์ตรงหน้าด้วยความกล้าหาญ และมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะรู้เท่าทันความคิดอารมณ์ สังเกตความรู้สึกที่ผ่านเข้ามากระทบโดยไม่ตัดสินกับความรู้สึกนั้นด้วยความสงบที่อยู่ภายในเธอไม่ควรคอนเนกกับพลังงานคลื่นความสั่นสะเทือนที่คำเหล่านั้นจงเงียบและสงบอยู่ภายในเพื่อนๆที่รักการเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากภายใต้คลื่นความสั่นสะเทือนและความถี่ที่เป็นลบอย่างรุนแรง แน่นอนว่ามัน เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายมากแต่ก็เป็นโอกาสที่ดี ในการเติบโตภายในโดยคลื่นความสั่นสะเทือนซึ่งพลังงานลบเหล่านี้อาจเกิดจากปัจจัยภายนอกเช่นคนรอบข้างสภาพแวดล้อมหรือแม้แต่ความคิดและอารมณ์ภายในตัวเอง เมื่อเราเผชิญกับสิ่งเหล่านี้การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จะช่วยให้เรารับมืออย่างมีสติ และสอนให้เราฝึกฝน การเป็นผู้สังเกตการของทั้งความคิดความรู้สึกและสถานการณ์ภายนอก โดยการไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงหรือจมปลักไปกับกระแสพลังงานลบเหล่านั้นแทนที่จะถูกครอบงำ เราจะเรียนรู้ที่จะรักษาความสงบในจิตใจและยอมรับสถานการณ์อย่างที่เป็น โดยไม่ตัดสินและไม่ต่อต้านเมื่อทำเช่นนี้ เราสามารถรักษาสมดุลของพลังงานเชิงบวกภายในไว้ได้ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ตามการปล่อยวางความยึดติดต่ออารมณ์ ความคิดและสิ่งภายนอก เราจะค่อยๆเรียนรู้ว่าความเป็นตัวตนแท้จริงของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัวแต่เป็นสภาวะที่นิ่งและสงบอยู่ภายในตัวเราเสมอแม้จะมีพลังงานภายนอกที่รุนแรงก็ตาม เพื่อนๆที่รักการมองเห็นความยากลำบากเป็นบทเรียนหรือการทดสอบที่มีคุณค่าซึ่งเป็นโอกาสในการเสริมสร้าง ขัดเกลาจิตใจและเปิดกว้างต่อความรู้แจ้งทางจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น